หลังจากเกิดเหตุการณ์ The Master ได้แหกคุก กลุ่มทหารของมิตซูบิชิ ก็เริ่มที่จะไม่ค่อยเข้มงวดกับ Devil Man เพราะคิดว่า Devil Man คงไม่ทรยศกับพวกเขา แต่หารู้ไม่ว่านั่นจะเป็นช่องโหว่ที่ทำให้ Devil Man นั้นสามารถหนีออกไปจากดาวดวงนี้ได้ เฮ้ยนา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 ย
อ่ะอ่ะ
นายนายเออ
โอเค
นายเป็นนักรบใช่ไหมอ่ะ
เออใช่ใช่ฉันเอง
เออคือว่าอืมคุยตรงที่ตรงนี้มัน
ว่า ว่าแต่นายชื่ออะไร
เออคือว่า ฉันมีเรื่องจะบอกนะอยากมีเรื่องปรึกษาหน่อยนะ แต่ว่าที่ตรงนี้คงไม่สะดวกหรอก ไปคุยตรงอื่นดีกว่า ไปตามฉันมา
อ่ะ อ่ะอ่ะเอา
ตามฉันมาสิเร็วเร็วเร็วอ่าโอเคนายฟังฉันนะฟังฉันให้ดี คือ ฉันอยากให้นายช่วยอะไรเราหน่อยอ่ะแต่ไม่ช่วยก็ไม่เป็นไรนะ แต่ขอให้ช่วยเก็บเป็นความลับก็พอก็คือว่า
ช่วยอะไรเหรอ
ดาวดวงนี้มันเหมือนกับว่าฉันคือฉันก็ไม่ได้อยากทำผิดอะไรหรอกนะแต่ว่า มันจำเป็นอ่ะ นายรู้จักคนที่ชื่อ
เรื่องอะไรล่ะ
มิซูบิชิได้ไหมอ่ะ นายจำคนนายรู้จักคนชื่อมิซูบิชิได้ไหม รู้จักไหม
พ่อฉันเอง เขาเป็นพ่อบุญธรรมฉันนะ
อ๋อ ฉันรู้สึกฉันไม่ค่อยชอบ มิซูบิชิเท่าไหร่อ่ะคือเหมือนเขาเป็นคนบงการอ่ะเข้าใจปะคือแบบ สั่งนู่นสั่งนี่แต่พอที่พอถึงแบบคนอื่นนะก็แบบจะทำให้แบบอุ้ยโอ้นักเรียนอยากกินอะไรหรออุ้ยจนฉันหมั่นไส้ไปหมดแล้วอ่ะทีเนี้ย ไอเนี่ย มันฆ่า
แล้วคิดว่าฉันชอบเขามาก
อ่าทีเนี้ยมันฆ่าทหารไปหนึ่งคนเพื่อนฉันเอง
อะฮะ
ข้อหามันไม่ทำตามคำสั่งแม่ง มันก็เลยฆ่าทิ้ง
ฆ่าเลยเหรอ
ฆ่าเลยใช่มันเหมือนเป็นกระสุนฝังยาพิษที่ทำให้ Timelord regenerate ไม่ได้
โถ่ย
นั่นแหละ
โดนอีกแล้วสินะ
อะไรหมายความว่าไงอ่ะ
อะไม่มีอะไรหรอก
นี่บอกมาเหอะนะ
ไม่ล่ะฉันขอไม่พูดดีกว่า
โอเคโอเคงั้นก็ไม่เป็นไร ไอ้ทีเนี้ย ก็คือเหมือนกับไอเนี้ย มันเหมือนเริ่มบ้าไปแล้วอ่ะ พอมันพอไม่มีใครทำได้ดั่งใจมันอ่ะมันก็จะฆ่าทีละตัวแล้วมันก็จะหาข้ออ้างว่าไอ้คนที่ตายอ่ะมันตายในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ นายไม่สงสัยหน่อยเหรอที่คนตายที่ทหารตายขึ้นทุกวันน่ะ เฮ้ยแต่คนที่ชื่อด็อกเตอร์โชคดีจังเลย
เอ้ย
ทำงานระเบิด the moment ทันก็เลยได้ทาริสไปครองแล้วก็ ไปจากดาวนี้ซะแล้วอ่ะ อืม
ทาดิส
แกก็รู้นี่
ใช่
ทำไมอ่ะ
ฉันว่าเราสามารถหาทางออกจากดาวดวงนี้ได้แล้วล่ะ
เดี๋ยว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 ฉันยังไม่ได้บอกเลยว่าเราจะคุยอะไรกันน่ะ นายนายรู้ได้ยังไง
ฉันเบื่อกับการเจอไอ้แก่นั่นทุกวัน ฉันเบื่อมันมาก ฉันทนไม่ไหวแล้ว มัน
ใจเย็นหยุดหยุดหยุด ใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันเข้าใจ ฉันเข้าใจ ฉันเข้าใจความรู้สึกนายดี ไอ้แกน่ะมันเริ่มบ้าขึ้นไปทุกทีแล้ว เอาล่ะ ที่ฉันมาปรึกษานายวันนี้ฉันจะขอพูดแบบนี้เลยแล้วกันที่ฉันมาปรึกษานายวันนี้เพราะว่าฉันอยากจะ เอ่อหนีด้วยทาดิส และฉันก็อยากจะได้ทหารคนหนึ่งมาร่วมด้วยเพราะว่า
ฉันตกลง
เออเออเหรอง่ายขนาดนี้เลยเหรอ อ่ะโอเค
ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นแหละ
อ่าโอเคได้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  โอเคถ้างั้นก็ตามฉันมามีเพื่อนร่วมแก๊งอยู่ประมาณสี่ห้าคนตามมา อ่านี่แหละคือแก๊งของเรา คนนี้คือกลาสคนนี้คือโทมัสและคนนี้ก็คือโอลิเวียส่วนฉันคือซอสเบรเกอร์
สวัสดีจ้า
เอ้ยฮอยเนาะ
โอ้สวัสดีสวัสดี
เอ่อผมขอร่วมเดินทางด้วยนะ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เรียกฉัน เรียกเรียกฉันว่าโอลี่ก็ได้จ้ะ
เอ่อ ได้เลยโอลี่
เอาล่ะ พวกเราจะต้องวางแผนกันก่อนนะ
วางแผนอะไรหรอ
ก็หนีจากดาวดวงนี้ยังไงเรา ลืมไปแล้วเหรอ
อ๋อ แล้วจะเอายังไงกัน
เธอเนี่ยนะโอลี่
ไอ้แก่เนี่ยนะมันมีอุปกรณ์อะไรก็ไม่รู้ตั้งเยอะตั้งแยะทั้งปืนโคลนตัวเองโคลนอะไรนู่นนี่นั่นมากมายแล้วก็ปืนพิษอีก เฮ้ยฉันละเพลีย แต่ว่าการที่เราจะเอาชนะพวกมันได้ มันก็ต้องมีอยู่ทางเดียวแหละนั่นก็คือหนีไปที่ทาดิสแล้วก็ออกไปจากที่บ้าๆนี่ เออแต่ว่านะซอสเบรเกอร์ทหารของพวกมันเนี่ยเก่งมากเลยนะแล้วเราจะเอาชนะมันได้ยังไงอ่ะ
นั่นสินั่นสิ
ไม่ต้องห่วงหรอก
เออเราต้องมีกลวิธีอะไรทำให้พวกมัน แตกไปเลย นี่นายพอมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆไหม
ถามฉันหรือถามเดวิลแมน
ถามแกนั่นแหละ
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ ไม่รู้สินะเหมือน มี sonic screwdriver อะไรขายก็ไม่รู้อะแต่ว่าฉันไม่มีตังค์อะตังค์ไม่พอ
ฉันฉันมีตังค์อยู่นะ เอาจากฉันได้
แต่ว่า ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันมีปืนที่ร้ายกาจที่สุดในดาวดวงนี้เป็นอันดับหนึ่ง
ปืนอะไรอ่ะ
มันก็คือปืนสเปรสสิบสองยังไงเล่า
โอ้โถเอ้ยก็นึกว่าปืนอะไร
มันเป็นปืน
มันก็ปืนที่นายใช้ไม่ใช่หรือไงฮะ
นี่อย่าดูถูกปืนนั่นเชียวนะ ปืนนั่นน่ะถ้ายิงเข้าไปนะกระดูกก็หักหมด แล้วมันมีหลายนัดถ้าโดนเข้าไปเนี่ย ท้อง ท้องพรุนแน่และมีหวังตายในนัดเดียวแน่นอน
จ้าจ้าพ่อปืนเผาขน
เอาละนี่แหละคือตู้เซฟของปืนที่รุนแรงที่สุดในดาวแห่งนี้เป็นอันดับหนึ่ง เอาละ ฉันจะให้ดู เออ ไม่จริงนะ ไม่จริงใช่ไหม ฮะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ปืนหาย อ๋อเมื่อกี้นายบอกว่าอะไรเนาะ ปืนมันหายไปแล้วอ่ะ ฉัน
แล้วนายทำยังไงให้มันหายเนี่ย
ฉันล็อกแล้วจริงๆนะฉันล็อกกุญแจจริงๆเฮ้อ ฉันว่า ในเนี้ย อาจจะมี spy ก็ได้นะ spy ไอ้คนแก่ที่ชื่อมิซูบิชิอะไรนั่นน่ะ
แล้วใครล่ะ แล้วใคร
ฉันว่าไอ้นี่น่าสงสัยที่สุดไอ้ซอสเบรเกอร์นั่น ฮะ นายนายมาสงสัยฉันได้ยังไงอ่ะกลาส ก็ไม่ใช่เรื่องไงนายอ่ะมีคน นายอ่ะมีกุญแจตู้เซฟแค่คนเดียวเท่านั้นนะ เฮ้ยแล้วนายมาพูดอย่างนี้มันก็ไม่ถูกนะเว้ย ถึงฉันจะมีกุญแจฉันก็ไม่รู้นะเว้ย คิดดูดิ
เฮ้ยพวกนายใจเย็นกันก่อน
นายอยาก พูดพูดกันก่อนเลย เอาอย่างนี้ดีกว่า ค่อยๆดูไปกันดีกว่าจับตามองทุกคนนะ
ใช่ใช่ ค่อยดู
เอาเป็นว่า ผู้นำกลุ่มตอนเนี้ยที่เป็นซอฟเบเกอร์ไม่น่าไว้ใจต่อไปแล้ว แล้วใครจะเป็นหัวหน้ากลุ่มล่ะทีเนี้ย
นั่นสินั่นสิ
น้องใหม่
เออใครก็ได้
เดวิลแมน
ฮะ
ไม่มีฉันว่านายก็ เพิ่งเข้ามาใหม่และคิดว่านายอาจจะช่วยได้ ก็น่าสนุกดีนี่ เด็กใหม่เป็นหัวหน้ากลุ่มของพวกเราอย่างนั้นเหรอ
เกี่ยวอะไรกันนะ
เอาเถอะนะ
ตกลงเอเวอร์แมนเป็นหัวหน้ากลุ่มใช่ไหม
ฮึม
เฮ้
ก็คิดว่าใช่อะนะ
ก็น่าสนใจอยู่นะ
อืมเดวิลแมนฉันว่านายก็มีความเป็นผู้นำอยู่นะ
ฮะ อะไรนะ ผมผมเหรอ เออเออ
ก็นายนะสิจะใครอีกล่ะฮึ
เออ
เออ
จะจะลองเป็นดู
เนื่องจากนายเป็นหัวหน้ากลุ่มแล้ว ผู้นำแต่ละกลุ่ม
นายทำได้อยู่แล้วเชื่อฉันสิ
ผู้นำของกลุ่มเนี้ย จะมีปืนของหัวหน้าเป็นปืนรัว เพราะฉะนั้นฉันไม่ได้เป็นอีกแล้ว นายก็เอาไปเลย
โอ้
พวกเราจะใช้ได้แค่ปืนพกเท่านั้น เข้าใจไหม
ฉันเชื่อว่านายทำได้เดวิลแมน
นี่เป็นคำสั่งสุดท้าย วันนี้ฉันไม่ได้เป็นอีก นั่นคือทุกคนห้ามใช้ปืนรัว ต้องใช้ปืนพกอย่างเดียว โอเคไหม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ก็ได้ ก็ได้ เห็นว่านายจะไม่ได้เป็นหัวหน้าแล้วนี่นะ ก็ได้ พวกเรา จะไม่ใช้ปืนรัวเด็ดขาด จะใช้แต่ปืนพก เอาล่ะเดวิลแมน คำสั่งว่ายังไง แผนอะว่ามา
เราไปขโมยมันมาดีไหม
ก็ดีนะ น่าสนใจอ่ะ
ก็น่าสนใจ
อ่ะ
งั้น งั้นแผนตามนี้ นาย
ว่าเลย
ซอสเบเกอร์กับโทมัส พวกนายคอยล่อความสนใจพวกทหารเอาไว้ ส่วนฉันโอลิเวีย แล้วก็กาสจะไปขโมยทาร์ดิสมา งั้นตกลงตามนี้นะ
แล้วจะไปพบกันที่ไหนล่ะ
พบกันที่นี่ที่เดิมก็ได้
โอเคโอเครับทราบ
งั้นแยกย้ายกันไป รอตอนกลางคืนแล้วเริ่มภารกิจกันได้เลย
โอเค